อาจจะถึง
12
อ้าวก็ไปหยิบ
เอาแค่ 12ลูกพอหนู
คนละลังนี่มันจะได้ไม่สับสน
อันนั้นกี่ลูกหนูนับยัง
นับครับหนึ่งสอง
นี่เต็มเลย
ถุงหนึ่ง12ลูกนี่พอดีใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
ผม
พอดี
ถ้าอย่างนี้มันจะลงรังมันจะลงรังลำบาก
ถ้าไม่ได้ก็เป็นลดลงก็ได้พอให้มันอยู่
มันจะลงรังลำบาก
ในถุง
โอเค
ไม่พอรับได้
ตัวนี้ถ้า
9 12 12ลูกถ้าจะไม่ได้หรอกครับ
เอาสเตปเปิลมาเย็บติด
อาจจะ10ลูกอ่ะ
ได้แค่9ลูกอย่างเงี้ยแหละ
เก้าลูกอ่ะถ้าทาง9 ถึง 10ลูกอ่ะ
เอาถุงละ10ลูกจะง่ายมาก
ครับได้ได้
ถ้า10 ลูกมันจะแม็กปาก
นับง่ายเลย
พูดง่ายๆพอให้มันแม็กปากได้อ่ะ
เนี่ย10ลูก
ถ้า12
เออ10ลูกสวย
12ก็ไม่ต้องพับปากแม็ก
เพราะลูกของเรามันไม่ได้
ถ้า10 ลูกมันจะคะเหลี่ยมลงตัวพอดีเลยลูกใหญ่ลูกเล็ก
เอาให้มันเท่ากันในเวลานับจำนวนเราจะได้รู้
เอา 10เอา10 หรือ9ครับ
เดี๋ยวเราจะทำการ
10 9นะ
แพ็คลงถุงพลาสติกใหม่อีกรอบครับ
ถ้า 12 12 มันก็จะได้อย่างนี้
ไม่พอ
ครับผมครับลูกใหญ่
ความหมายคือ
เราก็แม็
เราได้
มันใส่
กตรงนี้
9
ในถุงหนึ่งได้นั่นแหละเพราะว่าลูกของเรามัน
เนี่ย เราก็แม็กตรงนี้
แล้วก็เขียนใส่หน้าลัง
เราแม็กตรงนี้เอา
เอา 12นะครับ
มันจะได้เป็นแบบว่า
12ได้เวลาใส่รังมันจะได้แม็ก
ลังละ 30กับลังละ36ไปเลย
คลิปตอนต่อไปเราจะมาถ่าย
ได้ได้
ช่วงที่มีการแพ็ค
12 ลูกนี่เราแต่ใส่เรียง
ลงถุงเสร็จแล้วครับ
38 ลังนี้
นะ
สวัสดีครับวันนี้อินทรีย์บอล คลิป
พี
การทำแพ็กเกจ
่ สาธิตเอาถุงเย็นมันจะยืดได้ถ้าถุงร้อนมันจะยืดลำบากมันจะแตก
ณโรงงานบ้านแสงอรุณศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดขอนแก่นครับ ไม่ทราบตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ผมกำลังบรรจุลูก EM ใส่ถุงครับ เพื่อนำไปโยนทิ้งลงน้ำบำบัดน้ำเสียที่กรุงเทพครับ พวกที่น้ำยังไม่ลดหมดครับ
เยอะขนาดนี้น้องไหวหรือเปล่าครับ
ไหวครับ
สบายครับถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับว่าคนที่เขาอยู่ภาคกลางเขาเหนื่อยกว่าเราเยอะครับ
หาลังเปล่าก็ไปครับจะไปกับเครื่องบินแล้วครับ จะไปกับ EM บอลนะเนี่ย
เอาคนละถุง
มันไม่ต้องผูกปากขนาดนั้นก็ได้
มันต้องแพ็คลังนี่ก่อนแพ็คมูนี่ก่อน แพ็คมูนี่ เย็บไปจะเย็บป่ะ โอ้ต้องเย็บตัว
ลูกหมด
แต่ของอันนี้เดี๋ยวพี่เอาพวกนี้ก่อนเขาจะเอาเก็บแล้วไป เรายังไม่ต้องใส่ลังก็ได้เอาใส่อันนี้ก่อนก็ได้
พอแพ็คได้ สักประมาณ 3-4 แพ็คก็จะบรรจุลงลังกระดาษนะครับ การแพ็คใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ข้อดีก็คือว่า ลังที่บรรจุจะไม่บวม เวลาที่ ก้อน EM บางลูกอาจจะแห้งไม่ดีแห้งไม่สนิท และก็ง่ายที่จะนำไปแจกจ่ายนะครับ
ที่สาธิตว่าถุงร้อนมันจะยืดได้หรือเปล่า
ได้
กลัวมันจะยืดมากมันจะ แตก
ครับวันนี้เราจะทำการแพ็คให้เสร็จ เท่าที่เห็นอยู่นี่นะครับ ประมาณ กี่ร้อยลังนะครับพี่สาธิต
ทั้งหมด
อยู่ประมาณเกือบ 150 ลัง
200 300
7,000 ก้อน
7,000 ลูก
300 ลัง
ประมาณ 100 กว่าลัง
ประมาณสัก 300 200 กว่าลังได้ครับ250 ลัง ก็ถ่ายวิดีโอครับต้องพูดดังๆหน่อย
ครับ หลังจากแพ็คเสร็จแล้วเราก็เตรียมที่จะนำส่ง คลิปต่อไปจะเป็นคลิป
ลงครับลงลังครับ
เมื่อบรรจุเสร็จแล้วก็เป็นคลิปนำส่งครับ
ลงลัง
สำหรับคลิปนี้